เอาอีหลา
ล้างไปใส่เขาบอกหันไป
กินยังอ่ะนะ
อยู่ขวดน้ำของเก่า
เอามา เอามายากินน้ำเนี่ยน่ะโอ้ยก็จอไปใจน้อแม่เอ้ย
โอ้ตายไอ้ป้อนย่าด้วยไป
หันกล้องไป
เอามาน้องเพชรน้องเพชรเอามาให้ย่าด้วย
ไปเรื่อยๆหันมาใส่มาไฟอยาก ไฟเฮ็ดหยังหันไฟเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวข่อยกำลังกินขนมน้ำหลานเดี๋ยวเอามาให้ย่ากินด้วยโอ้ขอบคุณค่ะ พูนแม่ครัว
หันมาเนี่ยหันมาเนี่ย
หันไปแล้วนี่หันไปแล้ว
อย่าเข้ากล้องอย่าเข้ากล้อง
อย่าเข้าตีนั่นน่ะหันมาแล้วนั่น
คุณน้ำยาขนมเส้นแล้ววะนี่
บอกไง
บ่มีคนนั่งใดจังสั่งเขาน้ำยากับปุ่นมาหมอบักไงพี่น้อง
อันเขาติดลงบูบวก
<laughs>
นัดกันแล้ว
โอ้
ติดลงอยู่โรงเรียน
เจ็บไหม
ติดลงอยู่หันอยู่นี่บ่มากันมาพวกกัน มาหน่อยๆคนหนึ่ง
มาสี่หาคนนี่แหละมันก็กินบ่เบิดตัวหมอบัก
เอากับมาที่หาคนตัวมวยหาคน
ไง <laughs> บ้านตื่นเช้าขึ้นเนาะขอยกับฟ้าก็น้องมัดไปบ้าน น้องซ่าอยู่น้องพ้อง
กินบ่จ้า
ไปหอดเพิ่นใจบาทพอดีพอดี
บอกอุ้งอยู่หน้าบ้านเลยนี่หน่วยหนึ่ง
บอกคงไหมเป็นตาแซ่บเนาะ ชิมเนี่ยมันหวานบ่
โน
แต่ไม่หวานไม่ยากไม่หวานเลยพอดีเจ้า
บ่หวานบ่กิน
พอดีเจ้า โอ้กินเลยจ้ากินเลยจ้า
มาเดินมาเร็ว มาขับรถมา
ขับรถมา ขับรถมาเร็วๆอ่ะนี่อ่ะ
เจ้าก็หาข้อรถไปบุญตัวจะมาคือยาเจ้าเสียหันกล่องคนละจุดเดียว แซ่บปะ
มื้อนี้ก็ว่าสิไปอีหยังก็ โนนศิลาพะนะ
มุกข่อยบ่มีการตัดต่อมุกข่อยบ่มีอันนั้นมุกข่อยธรรมชาติโดยตรงเลยค่ะไล่สด
ไป
เรียวค่ะ
บ่มีว่าไปเอาหมองหันมาใส่เอานี่มาใส่ดิ ตรงตรงทุกอย่าง
ธรรมชาติตรงเลยเจ้าสิย่างมือใส่ก็สร้างข่อยตรงนี่นะ
<laughs> ค่อยว่าหันไปน้ำดอกกล้อง <laughs> ค่อยว่าหันกล้องไปน้ำแล้วก็บ่เคยเนาะ เขาก็ตามคนในร้านคนผู้นึงไปใส่ละบาทนี่
ต้มไก่ไว้บ่หรอบอกอันดับหนึ่งน่าเสียดาย
แซ่บไปดีเนาะหรือว่านต้มไก่นะแซ่บแซ่บ มันยังอีกบ่เฮาซื้อมาต้มบ่
ได้นะไม่ เพราะว่ามันหนาวไง
นี่แม่จ๋าอยากกินแม่กินนี่บอก
เอ้ย เอาทิ้งทำไมลูก
โกโก้
ผ่านมัด
โกโก้แม่
มีซองข้างใน
พี่พลอยทำอะไร
ซองดำๆอ่ะ
เอาอันกระดาษทิชชู่
โอ้ยมาเนี่ย
เอาหนู
หันมาเลย
ยองยา
ยวง
โอ้ แผนกยองก็มา
พี่พลอยปกติเจ้าไม่ใช่คนแบบนี้
ปกติแล้ว
ฉีดยาวัคซีนมาหลอดไปคือเปลี่ยนไปวะ หมอสีได้พิษ
เขาฉีดยาผิดเข็มมั้ง
เออเปลี่ยนนั่นล่ะ
เปลี่ยนนะผู้ใดเฮ็ดละบัด
เออเจ้าของเป็นผู้เรียนก็มาบอกเขาเซ็นออก
บ่ดีอีหลีป่ะ
ผมจะได้ยายรอสดก่อนแบ่งให้ยายรอสดก่อนเนี่ย ยาย
นี่บักแตงพุ่มนี่พี่น้อง บักแตงพุ่มนี่เลี้ยงบ้านเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนเพิ่นว่า
เลี้ยงอู้อยู่หันสองหน่วย เพิ่นบ่ทันได้ปิดเพิ่นว่าถ่ายมันโลนขวน
ยายรอยามาเอาขนมจีนแม่จีน
มันจังสุกเพิ่นปิดไปข่อยเทื่อนึง อาทิตย์นึงเราบ่ทันได้สุกอยู่เฮียน จักเป็นจังได ย่างหามีหนูนำกัน ไอ้เคียงเขาเก่าก็บ่เก็บเลยแต่มื้อคืน ไปใส่น้องอมงอมเงาะไปทางไหนน้อยายหนู ยายหนูอยู่ไหน เอาบ่เห็นอีหลีดิ ยาย ยายหนู บ่ได้ยินดิบัดนี้พี่น้องเบิ่งนี่ ลี่มาหดอันต้นบักฮุงบักนาวอยู่ทาง ก็ย่างมาสองเที่ยแล้วมาเอิ้นไปกินข้าวบ่เห็นแล้ว มันก็เห็น ไปกินข้าว ไปกินข้าว เนี่ยเห็นแล้ว มาลอยมาหดอันต้นบักพริก กับต้นบักฮุงอยู่เพียเขาเอิ้นหากะกากอยู่ อีหยังล่ะ เอาอีหยังอีกวันนี้ เขาเอิ้นผักขี้เหล็กสาร อีถืออีหยังอีก บ่ ตามคู่มือเลยเถอะบ่
นี่ไว้แบบนี้
ข่อยมาหันเจ้าอยู่ไส ข่อยมาหันเจ้าอยู่ไสข่อยคือบ่เห็น
ไปกันรอนี่แหละ งานแบบนี้ ไปที่
ไป
โอ้ยคิดน้อยเสียดาย ลูกหลายตัวยามมัน
มา มันถือฝนแล้วมันก็ปง นี่เลยบ่เขียนบ่ตายดิมันปงบ่ยอมพะเย
ด้วยเหรอ
ผู้เฒ่าเก่าเนาะไปสีกตอง ไปสีกตองก็พุ่นแม่ สีกตองอยู่ข้างกอไผ่พุ่นแม่
เอาสิ
หัวต้น
ไม่ใช่หนูอ่ะ
เออ หัวต้นบักเขียบักพริกเฉยอยู่พุ่น
แม่ก็ว่าหนูสวนหน้าบ้านเด้อ ขอโทษเจ้า สวนหมกต้นหมกสีดาแม่
ใส่
เปิดสายยางแม่
เออ เราก็เปิดน้ำหดอยู่แถวนั่นแหละ เออ แล้วห่อบักพริกห่อแต่ก็เหี่ยไปตองมันแตกเนาะ
เอาถุงไปห่อสีดานี่มันหาหนังสือ
นี่หม่องหลานเล่นหินทราย ตื่นขึ้นมาเล่นอันนี้โลด
จ้า ระวังเดินหน้า มัดใส่หยังบ่ได้มันบ่
สิทอดไข่บ่นี่ โอ้ย
เอ้า ย่า
นี่หยัง
ปลาขวดนึงหมดเลยเจ๊
อยู่หั่นแหละ
โอ้ย น้ำปลาหอยเขามีสองขวด นี่